ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปแล้วเปิดแล้ว มาวะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอเค
Bloodbath.
โอ้วะเชี่ยอะไรวะเนี่ยนะฟอร์อะไรเด้งวะ ประตักเด้ง ดาบตัดเลือดโอ้วะ ที่เป็นคิววะความต่อเนื่องนี่มันอะไรกัน
ของผู้วาย
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตั้งขึ้นเดียวผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่การดู skin ใหม่ของทาจินะครับ Garden of All ซึ่งคำว่า All เนี่ยแปลว่าทำให้สะพรึงกลัวนะมันมาในธีมของฮาโลวีนนะฮะอันนี้ดอยก็ไม่อยากอ่าน AV นะ <laughs> ซึ่งการจะได้ skin ใหม่ของทาจิไปเนี่ยเราต้องมาสุ่มในกิจกรรมนี้นะครับครบ6ครั้งรับทันทีนะครับ skin ทาจิการันตีกันไปเลย ก็มาดูว่า skin นี้เราเสียกันกี่คูปองนะครับเริ่มเลยแบบ5ปองแรก18ปอง39ปอง ไปลองเปิด4ครั้งกัน เอ้มันมีให้เปิด5ครั้งนี่เดี๋ยวลองเปิดสิ5ครั้งเดี๋ยวผมดวงดีได้ทาจิก่อน ไปครับ โอเคไม่เคยดวงดีไม่การันตีอย่างเดียวเนี่ยครั้งที่6โอเคไปผมเปิดเลยรับทาจินะได้แล้วทาจิ Garden of All
ดาบของ
ไปครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ
ชีวิตที่สูญสลาย
โคตรเท่
จงต้อน
มาครับมาสู่การรีวิวกันต่อ
การกลับมาของข้า
เคดาบอย่างเท่ ดาบยาว8เมตร ว้าว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
399 skin นี้ เอฟเฟกต์ฟันปกติ
ข้าคือดาบ
ว้าว passive เป็นรูปดอกกุหลาบด้วย
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วง
ว้าวถ้าสองก็สวยอยู่
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก อยู่นิ่งๆ
ว้าวเปลี่ยนเป็นร่างแรก โทนสีนี้อย่างกับร่างไฟ แต่ไม่ใช่
Dragon and Slayer have appeared.
พออันติแล้ว
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
ปิกละ
First blood.
ว้าพัดขึ้นว่ะ ว่ะเราก็อย่างนั้นเป็นป่าที่ดี เก็บเช็ค แต่ใครโลมวะ เอ้าไม่มีโลมแล้วอีกฝั่ง มีมเกิน
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ผมไต่แหลงคอนนะเนี่ย เขาบีแบบไม่เอาของโลมมาเลยเหร
คลื่นพัดพา
อย่อเป็นสเปียร์ชิ้นแรกกัน มาฟาร์มกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปแล้วเปิดแล้ว มาวะ
You have defeated an enemy.
มีโล่ด้วย ตัวร้ายสุดๆเฮ้ยตอนแดชสวยอยู่แดชมันจะมีเส้นขึ้นมาแล้ว เป็นแบบหนามดอกกุหลาบโคตรเท่
เป็นดังบทเพลงของมังกร
เป็นตัวเมนเก่านะทาจิแต่ว่า
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้ละ
มาหยุดข้าสิ
โอเคลากมาพอดี แย่แล้ว โอ้
An ally has been defeated.
โจมตี
จงโหยหวน
ยูเอ ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
และดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate.
โอเค
Your team has destroyed a tower.
ลุ้นมาลุ้น <laughs> โดนเอาสุฆ่าตายไปแล้ว
จงโหยหวน
มาเดี๋ยวขึ้นขวาให้เสร็จกัน
Destroyed a tower.
ลองไปแก๊งดูก่อนนะแต่ว่าน่าจะพอแก๊งได้ ได้ปะวะว่าเยอะจัง เยอะไปไหน ไม่อยากห้าวไป
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
ไม่มีอะไรตีว่ะตัวนี้ยังเก็บเอาใจเก่งๆอยู่
An enemy has been defeated.
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
โอ้ ยังได้เหรอ
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
เลือดมีอยู่ขีดนึง
An enemy has been defeated.
ว่ะอย่างเท่ฉันเมื่อกี้ผมรอดปาฏิหาริย์สุดๆเนี่ยตอนนี้เราเล่นเอาเท่แล้ว อย่าไปเอาความอึดเลย ดาบแดงไป go for ดาบแดง
Your team has destroyed a tower.
กระดาเมจก็ไม่ต้อง เดี๋ยวไว้โดนฟอร์เรนลำเดี๋ยวค่อยร้อง ก่อเยอะตามพลังโจมตีครับรีเลือดเนี่ยมันตาม max เลือดเนาะยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งรีเลือดได้ไวจาก passive นะครับแต่พวกเกาะอะไรพวกนี้มันได้ตามพลังโจมตีเนาะคือถ้าออกของไม่ออกโจมตีเลยตัวมันก็จะแบบได้เกาะน้อยครับอ่อนบาง
ข้าคือดาบโลกของเกาะแห่งหมอก
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
Shut down.
โอเค
Bloodbath.
ของมังกรไทยวิญญาณที่หลงทางของ
โอ้วะเชี่ยอะไรวะเนี่ยนะฟอร์เรนได้ไงวะ ปตักเด้ง
จันทร์สาดส่อง
ดาบตัดเลือดโอ้วะ ที่เป็นคิววะ
เท่าทุลีเอ๋ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ความต่อเนื่องนี่มันอะไรกัน
ด้วยเถิด
Your team has destroyed a tower.
ย่า เยี่ยม
อุ้ยเชี่ย เพื่อนมีวาร์ปป่ะ ช็อตนี้ผมไปเพราะผมไป แล้วโดดไปแล้ว
สูญสลาย
ยังมีโล่อยู่มีโล่อยู่ <laughs> สีโคตรแรงเลย
Destroyed a tower. An ally has
โอ้โหผมไม่ใช่ว่ะ มันไม่ใช่อ่ะเพื่อน
An enemy has been
อุ้ยเชียโดดไม่ทันด้วย
Enemy double kill.
เดี๋ยวดาบต่อไปดาบออกดาบดอยแล้วกัน
ย่า ดาบตัดคลื่น จันทร์สาดส่อง
มันเห็นเหรอ
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่น่า Solo ฟอร์เรนไหวนะครับ ตัวมันแบบเกินไปฟอร์เรน ไปรีบจบเดือผมว่าเดี๋ยวทรงไม่ดี ตัวเรายิ่งไอ้นี่อยู่ support เยอะเลย
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก ดังคลื่นกระทบหินผา
An enemy has been defeated. Double kill.
ย่า
An enemy has been defeated.
อยู่นิ่งๆ
Shut down.
เอาวะ
Your tower has been destroyed.
ไม่ถึง
Legendary.
ไทยวิญญาณที่หลงทางของเจ้า
แล้วช็อตนี้เราจะเข้าไปฆ่าเขา แดดไปสับจุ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 บ ชาร์จไม่ทันล้าไม่ทัน <laughs> เอาโดนป้อมตี โอ้เจ็บ โอเค
ป้อมศัตรูแตกหมด
จบอย่างสวยงามเป็นนาที
super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
เปิดดาบไว้ได้ปะไม่ทัน <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว ตึงๆ โคตรเท่เลยร่างนี้แม่งหล่อสุดในบรรดา <laughs> ทุกร่างวะเนี่ย
การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ
มีความโอป้าสูงมาก ดาบก็เท่นะร่างนี้ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวสกินใหม่ของทาจินะครับ
การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้น เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ
Garden of All นะฮะก็ มันน่าเป็นธีมแบบดอกกุหลาบเลือดเนาะสวยๆนะครับสำหรับสกินนี้ดอยอยู่ที่399คูปองนะในกิจกรรมการสุ่มนะฮะก็ถ้าใครอยากจะหาได้ไปจับจองเนี่ยสกินนี้ก็น่าจับจองมากราคาแค่399เองนะครับก็เอฟเฟกต์เราว่าก็สวยพอๆสกินสีฟ้าเลยคล้ายๆกันประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวสำหรับ patch นี้ทาจิค่อนข้างหายไปค่อนข้างเยอะนะเนื่องจากตาราง meta เนี่ยมันมีแต่ตัว poke นะครับทาจิเนี่ยมันได้เปรียบแบบพวกตัว fighter ต่างๆเนาะช้าๆตัวแท้งอะไรเงี้ยมันค่อนข้างได้เปรียบนะแต่ว่าสำหรับ meta นี้ไม่มีตัวแรงๆมันเลยค่อนข้างจะยากไปหน่อยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้เห็นทาจิใน meta นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน